สวัสดีครับปะกันแหมแล้วนะครับ ผมกับแนวบอเจ้านะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็เหมือนกันเหมือนเดิมครับ ผมเช่นเดิมนะครับผมตอนนี้ก็มาหาคดไผ่นะครับ หรือว่าตาไผ่ที่มันตรงกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาปะอยู่แหมกอหนึ่งนะครับ ผมซึ่งก็ลักษณะที่สวยงามครับผม เป็นเกี่ยวกับคดนะครับ ตามันตรงกันนะครับ ครับ และตัวนี้จะแปลกกว่าตัวอื่นนะครับ แปลกกว่าตาอื่นเลยครับ ผมมันจะโอ้โหท่านผู้ชมครับ ซึ่งก็หาชมได้ยากนะครับ ผมแปลกมากครับ แล้วก็สวยงามครับผม ในเรื่องของตานะครับ เนี่ยฮะโอ้มันอยู่ข้างในนะครับ ผมอยู่ในก่อในนะครับ เดี๋ยวจะมุดเข้าไปนะครับ ดูครับ ดูทางเข้าโอ้โห ต้องมุดเข้าไปนะครับโอ้ยโอ้โหดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตามมันซื้อกันนะครับ ตามมันตรงกันเลยครับเนี่ยโอ้โหปุ่นก็มีครับ โอ้โหรู้สึกว่าก่อนนี้เนี่ยจะมีเยอะครับโอ้โหสวยงามครับดูขอบคุณครับคุณครับดูครับข้างล่างข้างล่างนะครับส่งให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเห็นไหมครับโอ้โหนะสองตาตรงกันเลยครับฮะตรงนี้ครับเห็นไหมครับสื่อเลยครับโอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชม นี่เป็นไผ่ป่านะครับ นับว่าไผ่ก่อนี่นะครับ มีเรียกว่าลูกเทวดานะครับ ที่ปกปักรักษาอยู่นะครับเยอะเลยครับผมซึ่งก็มีตาไผ่ซ่อนกันนักที่สุดเลยครับแล้วมาดูแหมกอครับแปลกมาครับ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหสวยงามครับนี่ครับท่านผู้ชมคงจะหันนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่ตาหนึ่งนี่ตาหนึ่งครับนี่ครับตาตรงกันนะครับ ผมนี่ก็ลักษณะของตานะครับที่มันโก่งเข้าหากันนะครับท่านผู้ชมดูครับนี่หนึ่งตาสองตาเนี่ยครับแล้วก็ขึ้นมาบนนี้ครับนะจากนี้ครับนี่ตาหนึ่งครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะที่ผมเนี่ยนี่หนึ่งตาสองตาเนี่ยนะตรงกันนะครับ ผมสื่อกันเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สวยงามนะครับผมโอ้โหเนี่ยตัวเนี้ยครับแปลกกว่าโมเลยครับผมแปลกสุดเลย นี่วะสวยงามเลยครับโอ้โหทำการคงจะทำการตัดไปก่อนนะครับต้องคิดดูก่อนนะครับซึ่งก็สวยงามครับท่านผู้ชมครับตาไผ่ตรงกันนะครับของแต่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่ครับ ครับ เดี๋ยวดูต้นอื่นบ้างนะครับ นะครับ ตรงปุ้นก็มีนะฮะ ตรงปุ้นก็ต๋าซื่อกั๋นนะครับ ตรงกั๋นเลยครับผม อยู่ในป่องเดียวกั๋นนะครับ ต๋ามันตรงกั๋นเลยครับผม โอ้โห เดี๋ยวต้องมุดออกครับ ครับ มุดออกครับ โอ้ เนื่องจากไผ่นี้อาจจะมีหนามนะครับ โอ้โห สวยงามครับ นี่ครับ ฮ้อนนะครับ ฮ้อนนะ เริ่มฮ้อนแล้วครับ โอ้โห นั่นสวยงามเลยครับผม ก็จะต้องทำการจัดเก็บนะครับ ไผ่ตรงนั้นนะครับ ครับ มาดูตัวนี้ครับ โอ้ นี่ก็หนักเลยนะครับ สวยงาม ดูครับ โอ้โห นั่นมันจะขึ้นมาตั้งแต่โคนมันเลยครับ คุณผู้ชม เอา โอ้ย ยุงกับยุงนะครับ ยุงครบเลย ธรรมดาครับผม การเสาะหา เนี่ย โอ้โห นี่นะครับ นี่ครับ ต๋าไผ่ สวยงามครับ ก็ไผ่นะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับว่าคดไผ่นะครับผม นี่ครับ สวยงามมากครับ ครับ มันจะขึ้นซ้อนกันเลยครับเนี่ย เรียงกันครับ โอ้โห แต่ตี้ตะกี้นี่สวยงามครับ ก็ ครับ จับให้ดูเลยครับผม คดไผ่นะครับผม สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับผม นะฮะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับผม กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กับเหนือบ่อเจ้านะครับ นำเสนอ เพื่อที่จะ และอย่าลืมครับ กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆ ไปนะครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ